เฮ้ยใครว่ามาดึงรถของข้าให้หยุด
พระลักษณ์ที่ถูกหอกของกุมกันเนี่ยข้าไปเอาหอกสังกรณีตรีชวาไปให้ทันก่อนพระอาทิตย์ขึ้น พระลักษณ์ก็จะสิ้นชีวิตขอได้โปรดหยุดคอยสักครู่เถิดพระเจ้าข้า
หยุดสิ่งธรรมชาติไม่ได้เดี๋ยวโลกมนุษย์เขาจะด่าเอานะเซ่
ได้โปรดเถิดพระลักษณ์จะสิ้นชีวิต พระลักษณ์เป็นผู้กล้าหาญได้โปรดเถิดแล้วจะได้ต่อสู้ไอ้ยักษ์ร้ายนั่นได้โปรดเถิดพระเจ้าข้าได้โปรดเถิดพระเจ้าข้า
เอาละ ข้าจะหยุดให้สักครู่หนึ่ง
ขอพระทัยพระยาค่ะ
ปล่อยรถข้าเสียโอ้ยจุกจริงหนุมานเนี่ย อ๋อเอาละข้าจะรับเรียงอยู่ตรงนี้
ขอพระทัยพระยาค่ะ
สังกรณี
สังกรณีตรีชวาเจ้าอยู่ที่ไหนตอบข้าด้วยสิ อยู่บนยอดเขาเหรอดีมากดีข้าจะขึ้นไปเอาเจ้าลงมาเดี๋ยวนี้แหละ
ขึ้นไปเอาเจ้าลงมา
สังกรณีตรีชวาเจ้าอยู่ที่ไหนตอบข้าด้วย เอา อยู่ไหนแน่เจ้าอยู่ตีนเขาใช่หรือเปล่าเนี่ย ดีเอาละเอาข้าจะลงไปเดี๋ยวนี้ละ เฮ้ย เจ้าอย่าหนีข้าใช้ยากเลย นี่ นี่อยู่ไหนเนี่ยเจ้าอยู่ไหนเนี่ยฮะ สังกรณี เอา หายไปอีกแล้วอะ อยู่ไหนนะ โอ้ยลูกเล่นเยอะจริงๆเลย นี่เอา
ได้
เนี่ย
น้ำจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
ไหน ไหนอยู่ไหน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  ล้อข้าเล่นอีกหรือไงเนี่ยฮะ อยู่ไหนเนี่ยอย่าล้อข้าเล่นนะสังกรณีตรีชวาจะหนีข้าไปไหน ไหนอยู่ไหนอ่ะ นี่เจ้าหนีข้าไปพ้นหรอกข้าจะนำเจ้าไปให้ได้เลยจะหนีข้าใช้ยากเลย เฮ้ย อย่าหนีข้าใช้ยากเลยเจ้าสังกรณีตรีชวานี่ <laughs> ดูลีลาข้านี่เป็นยังไงเดี๋ยวคอยดูนะนี่หอกเหรอนี่ข้าจะนำเจ้าไปให้ได้เลยนี่เห็นไหมดูนี่ข้าบาซี่เจ้าดอกสังกรณีตรีชวาเอ๋ยข้าจะไปหาเนี่ยม้วนยอดเขาเพื่อนำเจ้ากลับไปกับข้าคอยดูนี่ข้าบ้างอย่าหนีใช้ยากเลยเจ้าหนีไปไม่พ้นหรอกนะสังกรณีตรีชวาเอ๋ยนี่เป็นไง เห็นฤทธิ์ข้าหรือยังเจ้าสังกรณีตรีชวา นี่เห็นไหมมัดแน่นเลยนี่แหละ <laughs> แค่นี้ก็เสร็จข้าแล้วข้าบอกแล้วว่าจะหนีข้าไม่พ้นหรอกจะต้องไปกับข้าเดี๋ยวนี้แหละ